สวัสดียินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันเลยนะครับผมและยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านเข้าสู่channel ของ xaomsakarin กันเลยนะครับผมนะวันนี้เรามาอยู่กับซีรีส์ที่มีชื่อว่าเกมตายกันอีกแล้วครับในวันนี้เราขอแนะนำให้ทุกคนทำความรู้จักกับ map ที่มีชื่อว่า Ro-Piece กันนั่นเองนะครับผมซึ่ง Ro-Piece เนี่ยเป็นแต่ก่อน map เป็น map ที่แลดูแบบโอ้โหแบบเป็น map ที่ popular มากเป็น map ที่คนเล่นเยอะมากครับแล้วก็เป็น map ที่เอาเกียร์สี่มาเป็น map แรก ๆ เลยนะก็ตอนนั้นนะตอนนั้นแบบโอ้โหแลดูหวือหวาคนเล่นเยอะมากครับแต่ปัจจุบันตอนนี้ครับผม map Ro-Piece กลายเป็นว่าผู้เล่นเหลือเพียงแค่หลักสิบครับเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับผมว่าทำไม map Ro-Piece ผู้เล่นเข้าถึงได้เหลืออยู่แค่นี้นะครับผมสำหรับใครที่ได้เพิ่งเข้ามารับชมคลิปวิดีโอนี้เป็นครั้งแรกรบกวนที่จะกดติดตามกันด้วยนะครับผมนะขอบคุณทุกๆคนเลยที่กดติดตามนะครับก็channel เราครบ สองแสน subscribe แล้วนะขอบคุณทุกๆคนจริงๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปวิดีโอกันเลยนะครับผม
ยังมีผู้ชมอีก เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่ยังไม่ได้กดติดตามผมนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับผมฝากกดติดตามนะครับผมแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม
โอเคครับผมนะเดี๋ยวเราเข้าประเด็นกันเลยดีกว่าว่าทำไม map Ro-Piece เนี่ยมันถึงกลายเป็น map ตายนะครับผมเดี๋ยวผมจะเริ่มจากประเด็นแรกเลยก่อนนะกันนะครับผมสำหรับประเด็นแรกเนี่ยถ้าเกิดใครที่เล่น Ro-Piece มาตั้งแต่ช่วงที่มันไวรัลแรกๆครับทุกคนจะรู้กันเป็นอย่างดีเลยว่า Optimize Game เนี่ยค่อนข้างที่จะกากก็คือ Optimize Game อะต่อให้คอมคุณแรงถึงขั้นไหนอะแม่งก็กระตุกครับคือผมไม่รู้หรอกว่าคนอื่นจะเป็นหรือเปล่าแต่ของผมอะตอนที่ผมเล่นเมื่อตอนประมาณปีที่แล้วหรือสองปีที่แล้วเนี่ยมันเป็นก็คือมันค่อนข้างที่จะกระตุกมากๆเลยนะสำหรับเกม Ro-Piece ทั้งๆที่ผมก็เล่นแบบอื่นลื่นปกติระดับที่สองเลยก็คงไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับ Mobile Support Mobile Support ก็คือการเล่นในมือถือนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือการ support ในมือถือเนี่ยแน่นอนว่าเกมพวกเนี้ยมันก็ต้องมีคนอยากเล่นในมือถือ เวลาเราทำเล่นในมือถือได้เนี่ยมันก็จะทำให้คนเข้ามาเล่นกันได้อย่างเยอะขึ้น แต่ก็อย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าขนาดเล่นในคอมยัง lag เลย มือถือจะเหลืออะไรล่ะครับแล้วก็เวลาการกดสกง skill อะไรพวกนี้ก็แอบลำบากอยู่ด้วยเช่นกันนะครับผมนะเรื่องเกี่ยวกับ Mobile Support ก็เลยไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับผมนะและเรื่องที่สามเนี่ยผมว่าจะเป็นเรื่องประเด็นสำคัญและประเด็นใหญ่ๆเลยที่ทำให้คนเลิกเล่นแบบ Ro-Piece กันไปเยอะก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ map นั่นเองคือ map ของเกม Ro-Piece เนี่ยมันใหญ่มากครับใหญ่ขนาดไหนเหรอคุณดูนี่นะอ่ะผมกดตัว M นี่คือ map ทั้งหมดของ Ro-Piece ก็คืออันนี้จะเป็น map ทั้ง map เลยแล้วประเด็นมันมีอยู่ที่ว่าคุณลองดูนะเดินเนี่ยนี่ขนาดเดินแบบนี่นี่เราอยู่ประมาณเกือบเกือบต้น map นะแล้วลองดูเดี๋ยวเราจะลองเดินไปดูแบบตอนต้น map ทุกคนจะสังเกตเห็นว่ากว่ามันจะขยับทีอะครับคือขยับแบบขยับน้อยมากแล้วแน่นอนครับว่าเวลาเราเล่นอย่างเงี้ยเล่นในมือถืออะมันกระตุกแน่นอนครับเพราะว่าคุณลองดู map สิว่า map มันใหญ่ขนาดไหนคือ map มันใหญ่มากครับใหญ่ถึงขั้นที่ว่าแบบแบบเขาเรียกว่าเอาพื้นที่ไปถมนาถมอะไรได้เลยอะคือแบบ <laughs> มันใหญ่ขั้นนั้นจริงๆนะทุกคนอันนี้ผมไม่ได้พูดเล่นลำดับต่อไปเลยที่เราจะปฏิเสธกันไม่ได้เลยก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ skill ผลไม้ปีศาจหรือ skill อะไรพวกนี้บางผลไม้หรือว่าบางอย่างน่ะมันทำ skill เข้าทำ skill เข้ามาแล้วทำใหญ่จนเกินไปใหญ่จนเกินไปถึงขั้นที่ว่าบางอันเนี่ยมัน lag เลยครับอ่าอย่างเนี่ยผมกด skill R เนี่ยปึ๊บ ทุกคนดูนี่นะเห็นป่ะ skill มันใหญ่มากใหญ่แบบใหญ่ over ไปเลยอะนะก็คือใครที่ใช้มือถือถ้าเกิดเจอเรื่องความ lag ของ map แล้วก็คงไม่พ้นเลยเกี่ยวกับความ lag ของ skill ผลไม้ปีศาจและอื่นๆคือมันใหญ่เกินไปจริงๆนะครับผมระดับต่อไปเลยนะครับผมก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอัปเดตเรื่องอัปเดตเนี่ยไม่พูดไม่ได้จริงๆนะครับผมนะว่าอัปเดตของ ro-piece เนี่ยมาน้อยมากครับน้อยแบบน้อยสุดๆเลยอะคืออ่ะถ้าอิงจากอัปเดตล่าสุดนะครับผมทุกคนดูอะไรตรงนี้นะนี่นะครับทุกคนนี่คือหน้าของเกม ro-piece กดเข้ามาครับดูตรงนี้นะอัปเดตล่าสุดคือวันที่ สิบสาม เดือนเมษายน สองพันยี่สิบ ครับปีคศนี้คือ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือผ่านมาเกือบจะปีครึ่งนะครับสำหรับอัปเดตล่าสุดของ ro-piece คือเกมมันโดนทิ้งร้างไปแล้วครับโดนทิ้งร้างแบบทิ้งร้างไปเลยอ่ะก็คือแบบเรียบร้อยเกมมันไปเลยอ่ะก็คือแบบพอหลังจากที่อัปเดตล่าสุดแอดมินเขาก็ไม่ทำการอัปเดตเกมหรือทำอะไรกับเกมอีกเลยอ่ะครับมันก็เลยกลายเป็นสาเหตุใหญ่ๆว่าทำไมเนี่ยคนเขาถึงเลิกเล่นกันเพราะว่าเกมแม่งไม่อัปเดตอะไรเลยนั่นเองนะครับผมนะเรื่องต่อไปที่เราจะไม่พูดไม่ได้อันนี้จะเป็นเรื่องกับ gameplay แล้วนะครับ gameplay gameplay ของ ro-piece เนี่ยพูดกันตามตรงว่ามีความเล่นง่ายมากเล่นง่ายกันจนถึงขั้นที่ว่าเราสามารถลัดฟาร์มเลเวลได้พอลัดฟาร์มเลเวลได้อะแน่นอนครับถ้าเกิดคุณมีเพื่อนโหดเนี่ยเพียงแค่คุณไปกดตีสัมผัสมันสักประมาณทีสองทีแล้วให้เพื่อนคุณตีตายอ่ะคุณก็ได้ quest เหมือนกันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนกับเป็นการลัดการลัดเวลอะนะแล้วมันก็หมดความท้าทายอืมคือมันจะหมดความท้าทายในการเล่นเกมครับเวลาเราลัดเลเวลนะครับผมเรื่องนี้เนี่ยก็พูดกันตามตรงเลยว่ามันเป็นเรื่องที่พูดยากนะเรื่องเกี่ยวกับ gameplay แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เราจะพูดไม่ได้เลยก็คือแน่นอนครับก็คงไม่พ้นเรื่องกับ gameplay ซ้ำซากเพราะส่วนใหญ่เกมเนี้ยมันก็มีการเสียเวลากับการฟาร์มอย่างเดียวครับฟาร์มเข้าไปเถอะฟาร์มทั้งวันอ่ะและทุกคนลองคิดสภาพนะว่าเวลเกมเนี้ยมันตันรู้สึกว่าน่าจะตัน สี่พัน หรือ ห้าพันเนี่ยแหละผมไม่มั่นใจเพราะว่ามันมีเนี่ยถ้าเกิดทุกคนลองเอาเมาส์ cursor เมาส์ชี้ไปที่ map ใช่ไหมเขาจะมีทางด้านของตัวเลเวลและ comment อยู่ข้างบนนะครับผมอย่างเกาะ Orange Town เนี่ยเขาแนะนำว่าเวลสองร้อยห้าสิบมาเกาะนี้นะอ่าอย่าง Shell Town เวลร้อยนะอย่างเงี้ยนะครับผมซึ่งมันมี recommend อันเนี้ย สองพัน ครับอ่ามันมี สองพัน มี สองพันสองร้อยห้าสิบ ครับมี สองพันห้าร้อย ครับมีเนี่ย สองพัน มี สี่พันห้าร้อย ครับก็ทุกคนก็ลองคิดดูแล้วกันว่าเวลเนี่ยมันฟาร์มกันได้แบบเยอะมากคือผมต้องบอกว่าแต่ก่อนอะแต่ก่อนผมก็เล่นนะเนี่ยทุกคนก็ลองดูได้เนี่ยเลเวลผมเนี่ยเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าตอนนั้นผมใช้เวลาเล่นแป๊บๆเองเพราะว่าผมก็ให้เพื่อนผมลัดฟาร์มเหมือนกันเนี่ยแหละ <laughs> เออผมก็อาศัยการลัดฟาร์มนี่แหละครับนั่นแหละมันนั่นเลยนั่นเลยก็นั่นแหละมันก็เป็นประเด็นนะครับผมเรื่องเกี่ยวกับเรือเนี่ยอันเนี้ยผมต้องบ่นมากๆว่าเรื่องระบบเรือเนี่ยมันค่อนข้างที่จะงงเลยนะนี่นี่นี่เดี๋ยวผมจะให้ดูอ่ะนี่ใช่ไหมพอเรามาที่เรือปุ๊บเนี่ยก็คือแบบไม่มีปุ่มเนี่ยเนี่ยทุกคนมันจะมีการแบบเลือกเรือใช่ไหมนี่แล้วบางเรือเนี่ยแบบมันใหญ่เกินจนบางทีแบบมัน generate แล้วมัน lag เลยครับทุกคนอืมมีการสามารถ custom สีได้ด้วยนะแต่ว่า custom สีเนี่ยมันรู้สึกว่ามันจะต้องมีแบบ Robux หรืออะไรหรือเปล่านี่ผมมั่นใจอ๋อไม่ไม่ไม่จำเป็นเว้ยนี่นี่นี่อ่ะเดี๋ยวผมจะลองซื้อเรือแบบเรือถูกๆแล้วกันอย่างสมมติว่าเอาเป็นเรือนี่มาปุ๊บอ่ะโอเคแล้วคุณเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวคุณลองดูความเร็วเรือนะโอ้โหเนี่ยทุกคนดูเอามาความเร็วเรือคือแบบเดินยังเร็วกว่าทุกคนแล้วลองคิดสภาพว่า map บักเอฟขนาดเนี้ย <laughs> map มันใหญ่อ่ะ ส่วนใหญ่คนมันก็เสียเวลากับการนั่งแบบนั่งเรือทุกคน เวลากลายเป็นว่าแทนที่จะได้ไปนั่งฟาร์มทำนู่นทำนี่ ก็เหมือนกับแบบต้องมานั่งเรือเพราะว่า map แม่งใหญ่เกินไปอ่ะ อืมนั่นแหละ แล้วก็อีกระบบหนึ่งอ่ะที่เราจะไม่พูดถึงไม่ได้จริงๆ ก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบ crew หรือว่าระบบ clan อันนี้อันนี้คือเรื่อง gameplay ล้วนๆเลยนะย้ำว่าอันนี้เป็นเรื่อง gameplay ล้วนๆเลย ระบบ crew ของเกมเนี้ยค่อนข้างจะยุ่งยากกว่าเกมอื่นๆมากนะครับผมนะก็คืออ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดู ระบบ crew เนี่ยข้อดีของมันมีมันมีอยู่ที่ว่ารู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดอ่ะเวลาคุณเข้า crew อ่ะ อี เอ็กซ์ พี จะคูณ สอง ให้ แต่ว่าณตอนนี้ทุกคนลองดูนะตรงนี้นะครับผมสิ่งแรกที่เราต้องทำเลยเวลาเราสร้างกลุ่มก็คือ เราจำเป็นจะต้องสร้างกลุ่มใน Roblox ครับอ่ะทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ Enter Group ไอ ดี คือเราจำเป็นจะต้องไปสร้างกลุ่มใน Roblox เพื่อที่จะมาทำ clan ในเกมอันเนี้ย <laughs> นะก็คือแบบมันก็แอบยุ่งยากอะสร้างกลุ่มแล้วต้องกำหนดค่าหัวมีการใส่รหัสผ่านเลยนะเออระบบมันโดยรวมมันก็ค่อนข้างจะดี แต่ว่าผมมองว่าการที่ถ้าเกิดคุณจะทำระบบ crew เนี่ยแต่ว่าคุณให้ทำตัวระบบ crew โดยใช้การสร้างกลุ่มจาก Roblox เนี่ยผมมองว่ามันเป็นอะไรที่ยุ่งยากมากเกินไป เพราะว่าบางคนน่ะเขาไม่รู้จักวิธีการสร้างกลุ่ม และไม่รู้จักวิธีการที่จะทำอะไรอะครับมันก็เลยกันว่ามันไม่จบที่ที่เดียวอะมันต้องไปนั่งอาศัยจากการสร้างกลุ่มจากภายนอกอีกทีนึงอะครับก็คือแทนที่มันจะจบภายในเกมอย่างเดียวเพื่อความเรียบง่ายและรวดเร็วแต่กลายเป็นว่าต้องมานั่งสร้างกลุ่มอะไรข้างนอกอีกมันเยอะครับมากความนะก็คือโดยรวมอะผมก็ต้องพูดตรงๆเลยว่าสาเหตุที่เกม Ro-Piece ตายเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรกี่ข้อเลยครับอัปเดตเนี่ย <laughs> เรื่องอัปเดตเนี่ยเป็นตัวใหญ่เลยเพราะว่าอัปเดตเนี่ยไม่ได้อัปเดตมาปีครึ่งแล้วทุกคนคิดว่าเกมมันจะอยู่รอดเหรอคือเกมอื่นๆนะที่หลายๆคนน่ะคอมเมนต์มาให้ผมอยากลองไปทำคลิปใช่ไหมบาง map อะหายอัปเดตหายจากการอัปเดตประมาณ สาม เดือน สี่ เดือนแค่นั้นอะสามเดือน สี่ เดือนผมก็ถือว่านานแล้วนะแต่อันเนี้ยปีครึ่งครับคือปีครึ่งผมมองว่ามันแอบเกินไปหน่อยนะผมไม่รู้นะว่าทีมผู้พัฒนาเกมนี้เขาทิ้งเกมไปแล้วหรือยังนะอันนี้ผมไม่มั่นใจแต่ผมดูทรงแล้วอะน่าจะทิ้งเกมไปแล้วจริงๆนะครับผมก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ Ro-Piece เนี่ยมันกลายเป็นเกมตายจนถึงปัจจุบันณตอนนี้นะครับผมนะประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปวิดีโอทำไม map Ro-Piece ถึงตายนะครับผมนะก็ถ้าหากทุกคนชอบใจคลิปวิดีโอนี้รบกวนที่จะกดไลค์ให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมนะแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวกลับลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ